มาละค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆกันทุกคนเลยนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับช่องหวยเด็ดเด่นดังนะคะ และงวดนี้ค่ะ ขอบอกว่าเด็ดมากๆเลยนะคะ ทางช่องได้เลขเด็ดเลขอั้นจากเจ้ามือดังนะคะ งวดวันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เลขอั้นจากเจ้ามือดังงวดนี้ค่ะ จะมีเลขอั้นอะไรบ้างนั้นไปชมกันได้เลยค่ะ งวดนี้เป็นเลขสองตัวนะคะ เลขอั้นตัวแรกเลยค่ะ มาละค่ะ ชัดๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อหวยนะคะ เลขอั้นจากเจ้ามือดังค่ะ งวดวันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ตัวต่อไปเลยค่ะ เลขสองตัวเหมือนเดิมนะคะ ตัวแรกค่ะ มาแล้วค่ะ นี่นะคะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ไปกันต่อเลยนะคะ ตัวต่อไปเลยค่ะ ตัวแรกค่ะ ชัดๆค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ขออนุญาตไปแบบเร็วๆเลยนะคะ ใครดูไม่ทันสามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะ เลขสองตัวเหมือนเดิมค่ะ ตัวแรกค่ะ มาแล้วค่ะ นี่เลยค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ไปกันต่อแบบเร็วๆเลยนะคะ ตัวต่อไปค่ะ เลขสองตัวเหมือนเดิมนะคะ ตัวแรกค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ เลขอั้นจากเจ้ามือดังนะคะ งวดวันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ตัวต่อไปค่ะ ใกล้หมดแล้วนะคะ เลขสองตัวค่ะ ตัวแรกเลยค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ เลขอั้นจากเจ้ามือดังนะคะ และเลขสองตัวสุดท้ายค่ะสำหรับงวดนี้แล้วนะคะ กับสองตัวสุดท้ายแบบเน้นๆเลยค่ะ ตัวแรกค่ะมาแล้วค่ะ นี่ค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ เป็นสองตัวสุดท้ายแล้วค่ะ เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยนะคะ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์ค่ะ และอย่าลืมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเป็นเศรษฐีกันทุกคนเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่งวดหน้านะคะ สำหรับงวดนี้สวัสดีค่ะ